สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับนะ วันนี้นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบการ์ดนักฟุตบอลก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนะสนใจใบไหนก็สอบถามกันได้นะครับอ่ะใบนี้ทุกท่านเห็นครับ เป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวจี๊ดของ AC Milan ครับราฟาเอล Leao นะฮะ อีกหนึ่งใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นของรุ่นท็อปนะ จะเป็นลายสวยๆนะรุ่นท็อปนะ ผมให้ดูด้านหลังนี่ ดีไซน์ก็จะแบบเรียบๆนะ จะมีแบบเป็นสีสันนะนะฮะเป็นอีกหนึ่งใบนะครับของรุ่นท็อปนะฮะ นี่นะฮะเป็นปี 2023 นะคือเป็นปีล่าสุดนั่นเองนะครับนะราฟาเอล Leao นั่นเองนะครับของ AC Milan นะฮะ ก็คือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นนะผมเคยดูนะในแชมเปี้ยนลีกมั้งหรือในน่าจะเป็นแชมเปี้ยนลีกถ้าจำไม่ผิดนะเคยดูอยู่สักนัดสองนัดก็ เจอนักเตะพอดีเห็นพอดีนะครับดูอันนี้ดูในทีวีนะครับเล่นจี๊ดจ๊าดดีนะปีหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองนะครับของ AC Milan นะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับสาวก AC Milan นะครับหรือใครที่ชื่นชอบในบอลสายบอลอิตาลีนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับราฟาเอล Leao ใบนี้นั่นเองนะครับนะเป็นหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองครับนี่ ครับก็จะประมาณนี้นะฮะโอเคนะก็ เดี๋ยวผมจะขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นนักเตะคนไหนจะเป็นใครนะครับนะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ